ครับมาต่อกันคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการรับเข้าจำนวนสินค้าที่มีการเก็บสต็อกแบบ แบบล็อตการผลิตนะครับ ให้เรามาหน้า เดี๋ยวมาดูรายการก่อน ผมจะผมจะรับเข้าที่เป็นยางรถยนต์นี่นะฮะ เพราะว่ายางรถยนต์เนี่ยมันเก็บ มันเก็บสต็อกแบบล็อตการผลิตนะครับถ้าทั่วไปจะเป็นแบบนี้นะฮะ แต่ผมเก็บเป็นแบบนี้อยู่นะครับล็อตการผลิต หมายถึงว่าตอนตีเข้าเนี่ยเราต้องมีการใส่เลขล็อตการผลิตด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ศูนย์อยู่นะครับ ให้เราเข้ามาตรง รับเข้าเหมือนเดิมนะครับเหมือนที่เราเคยรับเข้านะครับทีนี้เราก็เปิดปิดใหม่ เสร็จแล้วเราก็เลือกไปรับสินค้าจากเจ้าหนี้เป็นใครนะครับ ทีนี้เราก็มาเลือกยางรถยนต์นะครับเดี๋ยวมาคลิกเลือกนะครับผมจะรับเข้าสัก แปดเส้นนะครับ รับเข้าสี่เส้นแล้วกันนะครับ สี่เส้นแรกเนี่ยนะครับผมจะ ผมจะรับเข้าเป็นล็อตที่สองสาม ศูนย์หนึ่งนะครับก็คือ เป็นปีสองพันห้าร้อยเอ่อสองปีสองสามนะครับคริสตศักราชสองพัน ยี่สิบสามนะครับเป็นเดือนหนึ่ง ผมจะรับเข้าตรงนี้นะครับตกลง ทีนี้นะฮะผมจะลองรับเข้า อีกล็อตหนึ่งนะครับ สองสาม ศูนย์สองนะครับสองสามศูนย์สองผมจะรับเข้าสี่เส้นนะครับเหมือนกัน จะเห็นได้ว่ามันอยู่คนละล็อตนะครับคนละล็อตเลยเลขคนละเลขนะครับ มันจะแยกบรรทัดกันนะครับ ผมแนะนำว่าให้ให้รับเข้าแยกกันนะครับสินค้าที่อันไหนที่เก็บสต็อกแบบล็อตการผลิต หรือว่าสินค้าตัวไหนที่เก็บสต็อกทั่วไปก็รับเข้าคนละใบกันเลยนะครับ ทีนี้เราก็เราก็มาใส่ตรงนี้นะครับเลือกเป็นแบบแบบนอกนะครับตามใบส่งใบแจ้งเรามานะครับ นี่เราก็กดรับเข้านะครับ เป็นแปด แปดชิ้นนะครับแปดเส้นนะครับ แปดเส้นทีนี้เราเดี๋ยวขออนุญาตปิดนะจะได้ไม่งง มาดูตรงรายการสินค้านะครับอ่ามันขึ้นเป็นแปดนะครับตรงนี้ขึ้นแปดแล้วนะ ทีนี้ผมจะแนะนำการ การขายเลยแล้วกันนะครับ เปิดบิลขายสินค้าที่เป็นรถหรือยางรถยนต์นี่นะฮะคือก็เหมือนเดิมครับเหมือนกันที่เราเปิดบิลซ่อมทั่วไป ให้เรามาค้นหารถยนต์ก่อน นะครับ เสร็จแล้วเลือกรถยนต์เข้ามาก็จะมีข้อมูลลูกค้าข้อมูลรถยนต์เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราใส่เลขใหม่นะครับ สมมตินะฮะ ทีนี้ให้เรามาเลือกฝั่งขวาก็คือยางรถยนต์ นะครับ ยางรถยนต์เนี่ยคือเปลี่ยนสีเส้นนะครับใส่เลขสี แล้วนี้ระบบก็จะให้เราเลือกว่า เราจะเอาล็อตไหนขายก่อนนะครับเราจะขายล็อตไหนก่อนนะครับ หรือเราจะมากดตรงนี้ก็ได้ครับเพื่อที่จะดูเป็นรายละเอียดนะครับว่า อ่าล็อตแรกอยู่ข้างบนนะครับ ก็คือจำนวนที่รับเข้าจำนวนที่ตัดขายแล้วนะครับ แล้วก็จำนวนคงเหลือตอนนี้นะครับ คือเราจะเอาล็อตไหนขายก่อนก็ได้เราจะขายล็อตใหม่ก่อนก็ได้หรือจะขายล็อตเก่าก็ได้นะครับ ในนี้ผมลองขายล็อตเก่านะครับ ดับเบิลคลิกเลือกนะครับเลขล็อตก็จะโยนมาตรงนี้นะครับ ทีนี้กดตกลง นะครับ ทีนี้เราใส่ค่าแรงนะครับค่าบริการ ค่าบริการสี่เส้นนะครับเส้นละหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้นะครับ เสร็จแล้วไอ้ตรงตรงแจ้งซ่อมนี่นะฮะ แจ้งซ่อมเนี่ยผมผมพิมพ์ไว้แล้วผมเคยพิมพ์แล้วผม ผมพิมพ์เพราะว่าเปลี่ยน เปลี่ยนยางสี่เส้นนะครับก็เลือกเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์เพราะว่าเช็คนะเช็คเดินทางไกลก็เลือก อ่ามันจะอยู่ตรงนี้มา เสร็จแล้วให้เราเรา พิมพ์ใบสั่งซ่อมนะครับ ก็จะได้ใบสั่งซ่อมมานะครับ ก็เสร็จแล้วครับก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรา เราจะออกเป็นใบใบตัดสต็อกนะครับเหมือนกับเราตัดสต็อกก่อนเราเซฟค่าไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็อย่างนี้ก่อนก็ได้ครับ เราเลือกตัวเบิกตัดสต็อกตัวนี้นะครับ มันก็จะตัดสต็อกให้เราเลย เห็นไหมฮะ มันจะออกใบเบิกสินค้าให้เราแล้วนะครับ เราก็พิมพ์ใบนี้ให้กับฝ่ายอะไหล่ไปหยิบสินค้าได้เลยนะครับ เราก็ปิดตัวนี้ไปนะครับ สังเกตได้ว่าเรามาดูไอ้ตรงรายการตัวนี้มันจะมันจะบอกว่าสถานะมันจะตัดสต็อกแล้วนะครับ ให้เราเช็คตัวนี้นะครับ ยางสี่เส้นนะครับ แล้วก็ค่าบริการ สี่จำนวนนะครับคือจำนวนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็เสร็จแล้วครับให้เราถ้าจะเปิดบิลใหม่แล้วก็คือพักบิลอีกก็ได้ครับกดพักเพื่อเคลียร์นะครับพักบิล นะครับ เรามาเช็คอยู่ตรงนี้นะครับ บิลที่เปิดทิ้งไว้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกปุ๊บมันก็จะโยนมาตรงนี้นะครับ ถ้าบิลที่เปิดค้างไว้ก็เราดับเบิลคลิกปุ๊บมันก็จะมาแบบนี้ นะครับ นี่นะครับ ทีนี้ผมปิดก่อน ถ้าเราจะดูบิลเรามาดูที่รายการบิลตรงนี้นะครับ นะครับ บิลที่เปิดค้างทิ้งไว้มันก็จะเป็นสีเขียวๆอย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอาลูกค้าคนอื่นหรือรถคันอื่นเข้ามามาใส่ในเลขบิลนี้ได้นะครับ ดึงมาใส่เลยนะครับดึงลูกค้ามาใส่เหมือนกับ เราพยายามอย่าให้บิลมันมันมีสีเขียวว่างอย่างนี้นะครับ คือจริงๆมันยกเลิกได้ครับ แต่ว่าไม่ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นการข้ามเลขบิล บิลนี่มันจะนับต่อไปเรื่อยๆ เลขบิลจะนับไม่ มันไม่มาซ้ำนะครับ คือเลขบิลถูกตรงไหน เลขไหนถูกรันไปแล้วมันก็จะ ไม่มีเลขอื่นมารันทับมันนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าบิลไหนเป็นสีเขียวอยู่ก็แสดงว่ารถยังซ่อมอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าบิลไหน เป็นสีเขียวและยังไม่มีข้อมูลอะไรเลยเนี่ย คือเรา เราเปิดมาใช้เลยนะครับ และเราแก้วันที่เอานะครับ เราแก้วันที่ตรงตรงนี้นะฮะเราแก้วันที่รถเข้าซ่อมเนี่ยตรงนี้ แล้วก็ใส่ข้อมูลลูกค้าคนใหม่เข้ามาเลย นะครับ เราก็ทำการ ใส่ข้อมูลเสร็จแล้วกดพักบิลนะครับ มันก็จะเป็นการนำเลขบิลตัวนี้เนี่ย บิลเลขศูนย์ศูนย์สามเนี่ยมาใช้แล้วนะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ